สวัสดีครับ ก็ผมเดลเสื้อดำนะครับผมก็คนเดิมนะ วันนี้ก็จะมาสอนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อแบบว่าในแคลนคนอื่นนะครับ แคลนคนอื่นก็จะเป็นแบบไงอะแบบนี้นะครับผมเป็นชื่อแบบนี้แหละ ก็เดี๋ยวจะมาสอนเปลี่ยนนะครับผม ก็แคลนผมชื่อพลัดนะครับผมนี่แคลนผมชื่อพลัด ยังไม่มีสมาชิกเลยก็เข้ามาได้ เป็นรูปปลาฉลาม ชอบปลาฉลาม แล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วิธีการเปลี่ยนชื่อคือเราต้องมีนี่ CP เอ้ยไม่ใช่ CP ตัว C ตัวเดียวเฉยๆนะครับผมหรือย่อมาจากคำว่าเครดิตนั่นเอง ก็นี่เห็นปะมันจะอ่านว่าเครดิต ให้เข้าร้านค้าแล้วกดไอ้ตรงเนี่ย เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ตรงข้างๆ C นะครับผมจะมีตัวนี้ กดเข้าไปแล้วก็กดเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีตรงเห็นหมายเลขหนึ่งป่ะครับเห็นหมายเลขหนึ่งก็ข้างบนหมายเลขหนึ่งเนี่ย ก็จะมี500แล้วด้านขวา500ก็จะมีตัว C ตัวเดียวให้กดตรงนั้น มันก็จะเปลี่ยนแล้วจาก500 CP เป็น 1,000 C 1,000 เครดิต อันนี้ผมก็จะสามารถซื้อได้11อันเลยนะผมไม่เอาหรอกเอาไปทำไมเยอะแยะ <laughs> ผมเอาแค่อันเดียวพอนะนี่ ซื้อมาเลย โอ้ตังผมจาก 13,000 เหลือ 10,000แต่ไม่เป็นไรเก็บใหม่ได้ พอซื้อมาคราวนี้เข้าไปดูที่ กระเป๋า อย่าซื้อผิดนะซื้อผิดชีวิตเปลี่ยนนะ กระเป๋าเราก็จะมีเจ้าตัวนี้นี่บัตรเปลี่ยนชื่อ แล้ววิธีเปลี่ยนชื่อแบบ กดผิดแบบคนนี้นะครับผมแบบอันดับหนึ่งเนี่ย วิธีเปลี่ยนชื่อนะครับผมก็ง่ายๆ กดเข้าไป นี่กดเข้าไปตรงรูป จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเห็นตรงข้างๆชื่อว่ามันจะเป็นกระดาษให้กดไปมันก็จะเขียนว่าคัดลอกชื่อสำเร็จนะครับกด นะ แล้วก็กดมาที่เปลี่ยนชื่อของเรา ให้เรากดไปตรงเปลี่ยนชื่อ กดพิมพ์ แล้วก็กดวางเลยครับผม อย่างเงี้ยนะแล้วก็วางปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ ขั้นตอนแรก พิมพ์ แคลนของเรานะครับผม แคลนของเราก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวเปลี่ยนผิดนี่ชีวิตเปลี่ยน ก็ตัวใหญ่หมดเลยนะ PLUS เอ้ย PLUZ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่มากดใหม่ ใครที่ไม่เข้าใจก็นี่เลยทำตามผมเลยนี่อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ชื่อแคลนของเรา โอ้ยกดผิดกดผิดเออ PLUZ ตามด้วยชื่อผม DELL แล้วก็อย่าเพิ่งกดเปลี่ยนนะครับผม กดดูให้ดีก่อนว่ามันเท่หรือต้องขาดอะไรไหม ลองใส่จงใส่จุดไม่เท่ เป็นวรรคไม่ได้ด้วย <laughs> เดลเซอร์ไม่ได้ เดลเซอร์ดำนี่ติดเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันติด ต้องเป็นเดลอย่างนี้เออ เดล เออเดลเปียโรได้ไหมเออ นี่นะไม่เอาไม่เอา เอาเดลเฉยๆก็พอนะครับผม กดเปลี่ยนไปเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อแล้วครับผม ดูที่ชื่อผมไม่ใช่ X2 แล้วนะ เป็นเดลงี้เลยพัดแล้วก็เดล คราวนี้เราก็จะมีชื่อเท่ๆเอาไว้นะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ